สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ รถเจ็ดที่นั่งที่เป็น พี พี วี ขนาดใหญ่คันนี้ แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งจะเป็นรุ่นนะคะ ISUZU MU-X ปีนะคะ ผลิต ยี่สิบ จดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด เครื่อง สามพัน สี่คูณสี่ รุ่นท็อปสุดของเขา ท็อปสุดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันข้อมูล ตัวไฟนะคะ ตัวไฟจะเป็นไฟเรไลท์นะ ข้างหน้านะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้ว ไฟตัดหมอกก็ติดตั้งมาจากศูนย์ให้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถตัวนี้มันจะได้ตัวล้อนะคะ ล้อที่ติดตั้งมาจากศูนย์แม็กประมาณขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวรถบันไดขึ้นลงสบาย ภายในท็อปยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ภายในท็อปนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลนะตัวนี้ สีน้ำตาลนะคะเบาะสีน้ำตาลแล้วก็เบาะปรับข้างก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ขับขี่สบาย เอ่อพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับเสียงได้ แล้วก็คันนี้ก็จะมีเนวี่ให้ด้วยนะคะ เนวี่ก็จะอยู่ตัวนี้ก็จะขึ้นตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะปรับตัวโหมดนะคะ ขับสองขับสี่ได้หมดนะคะ full full เอ่อ four wheel drive แล้วก็เลขไมล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์ไมล์เข้าศูนย์ตรงตามระยะนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ sensing ด้วยนะคะ ที่บอกกำหนดระยะทางนะคะ ขับห้ามคร่อมเลนนะตัวนี้อ่ะถึงจะได้ตัวท็อปตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันเพิ่มเติมอีก ตัวนี้นะคะ ราคาหายจากป้ายแดงเยอะมากเลยนะ อืมนี่ภายในข้างหลังนะคะ ข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็นตัวนะคะ ชาร์จแบตในรถได้นะคะ ก็เป็น สิบสอง โวลต์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัว Type C ข้างหลังด้วยนะคะ มีให้สองตัวเลย ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ แอร์ถึงทุกมุมเนาะ ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าแล้ว เอ่อเปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ ตัวนี้ เปิดจากรีโมทได้เลย อ่า ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เต็มเลยนะคะ ตัวนี้ เบาะสามารถปรับปรับได้ด้วยแล้วก็นั่งเสริมได้ด้วยดูเอ่อรถเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่าเป็นรถเจ้าของคนเดียวเลยนะคะ รถหน้าหลังเดิมนะ สีบอล นี่ดูเลย แล้วมาดูห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึง เมื่อกี้ไม่ได้เปิดห้องเครื่องให้ดูนะ เราเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อน ตัวรถ สามพัน นะคะ MU-X นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านหกกว่าๆเกือบเกือบล้านเจ็ด ตอนนี้ราคาของเราอ่ะปรับลงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพัน นะคะ รายละเอียดตัวเนี้ยไฟแนนซ์ก็จัดได้เยอะด้วย แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเติมอีกห้องเครื่องอีกนิดนึง ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องก็จะเป็นเครื่องตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะคะ รถขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รถเพิ่งมาสดๆเพียวๆเลย รอยอาร์คนะคะ ของฝากระโปรงก็ยังไม่มีการแกะไขทั้งสิ้นนะคะ ดูได้เลย เพจนะคะ เพจก็ไม่มีรอยแกะนะคะ ตัวแต้มสีนะคะ แต้มสีเอ่อของศูนย์นะคะ ก็ยังอยู่ครบ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด อีกนิดนึง ท่านใดหารถขนาดใหญ่นะคะ รถเจ็ดที่นั่ง พี พี วี ขับสี่ ไปเที่ยวต่างจังหวัดแนะนำคันนี้ให้ใช้อยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดติดต่อนิดเบอร์ข้างล่างได้เลย จะฝากเบอร์ไว้นะคะ หรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลยมีบริการนอกสถานที่นะคะ หรือโทรติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ เบอร์นิดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ